Yang song Channel วันนี้มีเรื่องมาเล่า สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องมาเล่านะครับให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากพระน้องชายของผมเองนะครับ เรื่องนี้ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่า เจอดีวันเข้านาค ในช่วงโรคระบาดโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับ หลายคนก็โดนผลกระทบกันเป็นวงกว้างเลยนะครับทั้งด้านการงานและการใช้ชีวิตประจำวัน น้องชายของผมคนนี้ก็ผมขอใช้นามสมมุตินะครับเป็นตัวย่อผมขอเรียกน้องชายคนนี้แทนว่าเอ็มนะครับ เอ็มก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่โดนผลกระทบจากโควิด -19 นะครับทั้งด้านการงานและการใช้ชีวิตประจำวัน และที่สำคัญก็คือชีวิตรักและครอบครัวครับ เอ็มทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ด้วยสถานการณ์ที่โควิด -19 พ่นพิษ เอ็มก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกคัดออกจากงานถูกเลิกจ้างนะครับ เมื่อถูกเลิกจ้างก็กลายเป็นคนตกงานกลายเป็นคนว่างงาน ชีวิตรักและครอบครัวก็เกิดปัญหาจนต้องแยกทางกัน หลังจากนั้นเอ็มก็หอบกระเป๋ากลับบ้านกลับภาคอีสานกลับมาบ้านกลับมาพักใจที่บ้านนะครับ กลับมาพักอยู่กับบ้านจากคนที่เคยทำงานกลายเป็นคนตกงานกลายเป็นคนว่างงาน เอ็มมาพักอยู่ที่บ้านได้ประมาณ สัก1 เดือนเศษๆนะครับ พอใกล้จะเข้าพรรษาเอ็มก็เลยตัดสินใจ บวชครับ แถบบ้านผมการที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งจะบวชนะครับก็ต้องไปปรึกษาครูอุปัชฌาย์ที่วัดให้หาฤกษ์หายามหาวันนะครับที่จะบวช และก่อนจะบวชก็ต้องมาเข้านาคก่อนสัก7 วัน หลังจากที่คุยกับหลวงพ่อครูอุปัชฌาย์ที่วัดแล้ว ก็ได้ฤกษ์ได้วันเหลืออีก7 วันข้างหน้านะครับก็จะถึงวันบวชหลวงพ่อก็ให้เข้านาคเลยตั้งแต่วันที่คุยกันวันนั้นครับ พอหลวงพ่อบอกให้อยู่วัดเลยเข้านาคเลยตั้งแต่วันนี้ เอ็มก็ตกใจครับเพราะว่าเอ็มเป็นคนที่กลัวผีมากๆไม่เคยนอนวัดเลยสักครั้งหนึ่ง แต่ด้วยความที่ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะบวชนะครับมันได้ก้าวเข้ามาแล้วมันได้เดินหน้าแล้วนะครับก็ต้องเดินต่อไปตอนนี้วันนี้เอ็มถอยหลังไม่ได้แล้วครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า ยิ่งทุกข์ยิ่งซ้ำ ยิ่งซวยยิ่งตอกย้ำไหมครับ เอ็มเป็นคนที่กลัวผีมากๆนะครับกลัวถึงขั้นที่ว่าปอดแหกเลยนะครับ เหมือนฟ้าหรือว่าเทวดาแกล้ง ภายในวัดวันนั้นช่วงบ่ายๆก็มีงานเผาศพที่หลังวัดครับ งานฌาปนกิจศพนี้นะครับเป็นงานฌาปนกิจศพของผู้หญิงที่เสียชีวิตเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับเสียชีวิตจากการผูกคอตายครับ ที่แย่ไปกว่านั้นหรือพีคไปกว่านั้นก็คือกุฏิที่นาคจะได้พักในค่ำคืนวันนี้มันอยู่ใกล้กับ เมรุเผาศพครับ มาถึงตอนนี้คงไม่ต้องอธิบายความรู้สึกของนาคเอ็ม นาคใหม่ ที่จะต้องได้เข้าพัก กับกุฏิหลังนั้นกุฏิที่อยู่ติดเมรุเผาศพครับ กุฏิหลังนี้อยู่ห่างจากเมรุเผาศพก็ประมาณสัก เกือบๆ20 เมตรนะครับ บางครั้งการเผาศพกลิ่นจากการเผาศพหรือว่าควันไฟควันจากการเผาศพที่ออกจากปล่องเมรุก็จะถูกลมพัดมาที่กุฏิหลังนี้เป็นประจำครับ คนที่กลัวผีอยู่แล้วเป็นทุนเดิมก็คงจะอกสั่นขวัญหายแน่นอนนะครับแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเมื่อเจ้าอาวาสให้มาพักที่กุฏิหลังนี้ แต่ก็พออุ่นใจได้บ้างเพราะว่า กุฏิหลังนี้ก็มีพระพักอยู่ประจำครับ ทำยังไงได้ครับเมื่อนาคเอ็มได้ตัดสินใจที่จะบวชแล้ว ได้กราบลาพ่อแม่พี่น้องแล้วคืนนี้เป็นไงก็เป็นกันครับ ควันไฟ จากการเผาศพ กลิ่นจากการเผาศพที่ลอยออกมาจากปล่องเมรุ มันก็ยังล่องลอยตลบอบอวนอยู่ในกุฏิบ้างเป็นบางครั้งบางคราว คืนแรกของการเข้านาควันนั้นนะครับนาคเอ็มก็ได้เล่าให้ผมฟังว่าวันนั้นนาคเอ็มไม่ได้อาบน้ำเลยครับไม่กล้าที่จะลงไปอาบน้ำนะครับเพราะว่าห้องน้ำอยู่ด้านล่างของกุฏิ ในคืนนั้นก็เวลาประมาณ 3-4 ทุ่มก็มีสัปเหร่อนะครับมาเรียกหลวงพี่ที่อยู่กุฏิเดียวกันกับนาคเอ็มนั้นให้พากันไปที่เมรุเผาศพเพื่อที่จะไปดูถ่านดูไฟที่เผาศพอยู่ว่าศพมันไหม้หมดหรือยัง พอสัปเหร่อมาชวนหลวงพี่หลวงพี่ก็ได้เดินลงจากกุฏิเดินตามสัปเหร่อไปที่เมรุเผาศพนั่นครับ สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงหลวงพี่เรียกจากทางเมรุเผาศพนั่น พอเสียงหลวงพี่พูดจบนาคเอ็มก็ตกใจเลยครับ เพราะว่าต้องเอาไฟฉายไปให้หลวงพี่อยู่ที่เมรุเผาศพนั่น คนที่กลัวผีอยู่แล้ว แน่นอนครับมันก็ต้องย่อมหวาดผวาเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ก็ต้องจำใจครับจำใจหาไฟฉายไปให้หลวงพี่ที่อยู่เมรุเผาศพนั่น พอหาไฟฉายได้นาคเอ็มก็รีบวิ่งไปหาหลวงพี่ที่เมรุเผาศพเลยครับ เสียงหลวงพี่กล่าวตักเตือนนาคเอ็ม พอนาคเอ็มยื่นไฟฉายให้หลวงพี่ หลวงพี่ก็รีบเปิดไฟส่องไฟให้คุณลุงสัปเหร่อ พอลุงสัปเหร่อเปิดฝาช่องเผาศพออกมา นาคเอ็มก็กระโดดเกาะหลวงพี่ทันที อะไร อะไรนาค ปล่อยปล่อยปล่อย หลวงพี่ก็ได้เอ็ดนาคเอ็มอีกครั้งหนึ่ง พอโดนหลวงพี่ดุก็ได้ปล่อยมือออกจากหลวงพี่แต่มืออีกข้างหนึ่งก็ยังจับชายผ้าจีวรของหลวงพี่อยู่ กลิ่นศพที่ถูกไฟเผาไหม้พอลุงสัปเหร่อเปิดประตูออกมามันก็พุ่งกระจายมาชนจมูกของนาคเอ็มทันที ด้วยความที่เป็นคนกลัวผีและไม่เคยได้กลิ่นอะไรแบบนี้กลิ่นมันเหม็นฉุนน่าสะอิกสะเอียนนาคเอ็มก็เกินที่จะทนยืนดูอยู่ตรงนั้นได้ก็ได้แยกตัวและลงมาจากเมรุเผาศพแล้วรีบวิ่งมาที่กุฏิหลังนั้นทันที พอหลวงพี่กับลุงสัปเหร่อเสร็จภารกิจจากเมรุเผาศพนั่น ก็พากันเดินกลับมายังกุฏิ ลุงสัปเหร่อกับหลวงพี่ก็มานั่งคุยกันที่กุฏิ คุยกันได้สักพักหนึ่งลุงสัปเหร่อก็ขอตัวกลับบ้าน บนกุฏิก็คงจะเหลือแต่หลวงพี่กับนาคเอ็ม นาคใหม่ ซึ่งเป็นการเข้านาคในวันแรกกับคืนคืนนี้ กับคืนที่เผาศพคนผูกคอตาย สำหรับนาคเอ็มแล้วในคืนคืนนี้คงเป็นคืนที่ทรมานน่าดูเลยทีเดียว ในคืนคืนนั้นเวลาก็ล่วงเลยไปถึงยามดึกสงัดนาคเอ็มก็ยังนอนไม่หลับได้แต่นอนมือก่ายหน้าผากนอนพลิกตัวกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น ส่วนหลวงพี่ก็คงจะหลับสนิทแล้วเพราะว่าหลวงพี่อยู่กุฏินี้มาหลายพรรษาแล้วก็คงจะคุ้นชินกับบรรยากาศแบบนี้ แต่นาคเอ็มก็คงจะเป็นเรื่องยากกับการที่จะข่มตาให้หลับลงได้ในคืนคืนนี้ ระหว่างที่นาคเอ็มนอนไม่หลับนอนสับสายไปมาอยู่นั่น หูก็แว่วได้ยินเสียง เสียงนั่น มันดังมาจากเมรุเผาศพ ความคิดฟุ้งซ่านของคนนอนไม่หลับก็กำลังฟุ้งกระจายขึ้น หรือจะเป็นลุงสัปเหร่อกลับมาดูไฟที่กำลังเผาศพอยู่อีกครั้ง แต่ถ้าเป็นลุงสัปเหร่อ ก็น่าจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ เพราะตอนมาครั้งแรกลุงสัปเหร่อแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา เอ๊ะหรือจะเป็นหลวงพี่ แต่ถ้าเป็นหลวงพี่เราก็ยังนอนไม่หลับ ถ้าหลวงพี่ลงกุฏิไปเราก็น่าจะได้ยินเสียงหลวงพี่บ้าง ระหว่างที่นาคเอ็มนอนคุ้นคิดอยู่นั่น เสียงนาฬิกาก็บอกเวลา6 ทุ่มตรงพอดี เสียงของคนร้องไห้ แว่วมากับสายลม กลิ่นเหม็นไหม้ที่น่าสะอิกสะเอียน ก็ลอยมาเตะจมูกของนาคเอ็ม กลิ่นนี้จำได้ถนัดใจ เพราะมันเป็นกลิ่นที่ติดจมูก ตอนที่ลุงสัปเหร่อเปิดประตูเผาศพออกมา จนทนไม่ไหวจนต้องรีบวิ่งกลับมายังกุฏิในตอนนั้น ถึงตอนนี้ความสงสัยที่คิดว่าเป็นลุงสัปเหร่อ หรือคิดว่าเป็นหลวงพี่ ความสงสัยในหัวของนาคเอ็มตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว นอกเสียจากเรื่องเดียวคือ ผี สักพักก็ได้ยินเสียงหมาหอนผสมลงกันเข้ามา ทำเอาบรรยากาศที่นาคเอ็มกำลังนอนไม่หลับอยู่นั่นเริ่มเปลี่ยนไป เสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนนั้น จากที่เคยดังอยู่ไกลๆลอยมากับสายลม ตอนนี้ เหมือนผู้หญิงคนนั้นมานั่งร้องไห้อยู่ที่ใต้กุฏิที่นาคเอ็มนอนอยู่นั่นเอง ด้วยความที่เป็นคนกลัวผีอยู่แล้วเป็นทุนเดิม กลัวจนปอดแหกเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้นาคเอ็มก็แทบสติแตก บทสวดมนต์บทใดที่นาคเอ็มเคยจำเคยท่องได้ ก็สวดออกมาสวดแบบผิดผิดถูกถูกไม่ว่าจะสวดมนต์กี่บทกี่คาถา ทั้งผิดทั้งถูกทั้งพร่ำบ่นออกไป เสียงนั่นก็ยังอยู่ใต้ถุนกุฏิเหมือนเดิม ก็ยังไม่ไปจากกุฏิเสียที ด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดขีดตอนนี้นาคเอ็มสติเกือบจะหลุดจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ จนเผลอปากร้องตะโกนออกมาว่า โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่ช่วยผมด้วย เสียงหลวงพี่ก็ได้ลั่นกลอนเปิดประตูออกมา แล้วก็ได้เดินไปที่นอกชานระเบียงของกุฏิ โยม เราอยู่ต่างกันต่างภพต่างวาระแล้ว โยมอย่าได้รบกวนสมาธิของพระและของนาคบวชใหม่เลย มันจะเป็นบาปติดตัวโยมไป ขอให้โยมตั้งใจ ระลึกแต่สิ่งดีๆโยมจะได้ไปดีนะ ไปเถอะโยม เงียบเถอะโยม สงบเถอะโยม พอหลวงพี่ได้พูดจบ เสียงนั่นก็ค่อยๆเบาลงค่อยๆเบาลง แล้วก็เงียบหายไปกับความมืดพร้อมกับเสียงหมาหอนนั่น พอเสียงนั่นได้เงียบลงไป หลวงพี่ก็หันหลังเดินกลับมาหานาคเอ็มที่กำลังตัวสั่นงันงกด้วยความหวาดกลัวจนแทบสติหลุด เขาไปยังครับหลวงพี่ นาคเอ็มถามหลวงพี่อย่างตะกุกตะกัก ไปแล้วมั้งไปแล้วแหละ หลวงพี่ตอบกลับมาแบบสั้นๆ หลวงพี่ก็ได้ยินเหมือนกันกับผมใช่ไหมครับ นาคเอ็มถามหลวงพี่ ก็ได้ยิน ก็กลัวนาคใหม่กลัว ก็เลยลุกขึ้นมาไล่ให้ ตอนนี้เขาไปแล้วแหละนาคใหม่ไม่ต้องกังวลนอนได้แล้วนะ หลวงพี่ตอบนาคเอ็มมาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลที่แอบแฝงไปด้วยความเมตตา แล้วหลวงพี่ก็เดินเข้าห้องเพื่อที่จะจำวัดต่อ ก่อนเข้าห้องหลวงพี่ก็หันมาพูดกับนาคเอ็มเชิงเป็นมุกว่า เขามาลองใจนาคใหม่เฉยๆหรอก แล้วหลวงพี่ก็เดินเข้าห้องไป เหตุการณ์ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติเหมือนเดิม เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง นี่ก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมได้รับฟังจากการบอกเล่าจากพระน้องชายของผม ปัจจุบันนี้นาคเอ็มก็ได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ไปแล้วนะครับ และก็ยังไม่มีเลิกสึกนะครับเห็นบอกว่า จะบวชไปเรื่อยๆได้สักกี่พรรษาก็แล้วแต่บุญแต่กรรมจะนำพาไปว่างั้นนะครับ ตรงนี้ Yang song Channel วันนี้มีเรื่องมาเล่าขออนุโมทนาสาธุกับพระเอ็มพระใหม่ด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้มีแรงใจในการทำคลิปเล่าเรื่องมาเล่าสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันอีกต่อไปหลายๆเรื่องราวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ